คาถา วิชามนต์ผูกจิตให้พิศวาส ตั้งนะโม 3 จบ ท่องบทพระคาถา 3 จบ สิทธินะโมกามะ เอหิพันธะ เอหิพันธัง ขึ้นเหนือล่องใต้ คนทั้งหลายจงอย่าชัง ด้วยมนตังสรณัง พ่อครูกู โอมอะมะระนิ ณอ่อนใจรัก โมชักมานอน พุทธสวมกอด ยอดรักเสน่หา ทาเช็ดน้ำตามาสู่ ยะเห็นหน้ากูอยู่มิได้ ร้องไห้มาหากู ณดอดาดิดี หอหาหิฮี ณปะชะดะ ฮีดันดอดี ดอดันฮีดีนะ เอหิอิทถี เอหิอัฏฐา มามาสวาหะ มามาสวาหุม มามาสวาหะ อุปัชชติ สิทธินะโมกามะ เอหิพันธะ เอหิพันธัง ขึ้นเหนือล่องใต้ คนทั้งหลายจงอย่าชัง ด้วยมนตังสรณัง พ่อครูกู โอมอะมะระนิ ณอ่อนใจรัก โมชักมานอน พุทธสวมกอด ยอดรักเสน่หา ทาเช็ดน้ำตามาสู่ ยะเห็นหน้ากูอยู่มิได้ ร้องไห้มาหากู ณดอดาดิดี หอหาหิฮี ณปะชะดะ ฮีดันดอดี ดอดันฮีดีนะ เอหิอิทถี เอหิอัฏฐา มามาสวาหะ มามาสวาหุม มามาสวาหะ อุปัชชติ สิทธินะโมกามะ เอหิพันธะ เอหิพันธัง ขึ้นเหนือล่องใต้ คนทั้งหลายจงอย่าชัง ด้วยมนตังสรณัง พ่อครูกู โอมอะมะระนิ นะอ่อนใจรัก โมชักมานอน พุทธสวมกอด ยอดรักเสน่หา ทาเช็ดน้ำตามาสู่ ยะเห็นหน้ากูอยู่มิได้ ร้องไห้มาหากู นะดอดาดิดี หอหาหิฮี นะปะชะดะ ฮีดันดอดี ดอดันฮีดีนะ เอหิอิทถี เอหิอัฏฐา มามาสวาหะ มามาสวาหุม มามาสวาหะ อุปัชชติ